มาค่ะ รู้จักกาแฟตัวนี้ไหมนี่คือกาแฟโอเอสนะคะ เรานะคะดื่มตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ ได้เลย1ครั้งหรือ2ครั้งเอาที่สบายใจ เหตุผลที่แนะนำตัวนี้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมกาแฟเนี่ยพี่นะคะเป็นคนผลิตเอง เราจงใจสร้างเพราะกาแฟเนี่ยเอามาจากประเทศสวิต นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจงมั่นใจว่ากาแฟของเราดีมาก และครีมเทียมที่เราใส่เราไม่ได้ใส่นะคะ เราใส่เป็นมะพร้าวนะคะ จะหอมมาก แล้วเราใส่อินูลิน อินูลินคืออะไร อินูลินคือตัวที่ไปเคลือบกระเพาะเป็นเจลนะคะทำให้เรานะคะดูดน้ำตาลไว้ไม่ให้ออกฤทธิ์ออกเดชเพราะน้ำตาลมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้กินนะคะ OS คุณจะ LS แน่นอน ยิ่งออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมฉัน firm ขึ้นนะ ต้นแขนที่ย้วยๆมันจะกระชับขึ้น เอวนะคะจะคลอดลงนะคะ แล้วเราใส่นะคะผงพูนใส่ อะไรนะคะ กระบองเพชรนะคะกระบองเพชรเป็นตัวที่ไปบล็อกไขมันไว้ เพราะฉะนั้นคุณกินยี่ห้อไหนก็ สมควรที่จะเอา โอเอส ไป พิจารณายี่ห้อหนึ่งว่าเอ๊ะตัวนี้ดีกว่าไหมนะคะ ใส่ ผิวส้มแขกไปด้วยช่วยระบายอ่อนๆให้คุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ เรียกค่ะอยากลดน้ำหนักอย่างแท้จริงบอกได้เลยค่ะ 1 คุณควบคุมอาหารด้วย 2 ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ 3 เลือกกาแฟดีๆที่เหมาะกับตัวคุณ คุณจะลดน้ำหนักอย่างเห็นผลเร็วมากนะคะ จงใจแข็งอย่ากินอะไรที่มันหวานเกินไปนะคะมันเกินไปของทอดของแป้งถ้าตัดได้ตัดเลยนะคะ คุณจะมีหุ่นที่ firm เร็วมาก หุ่นสวยเร็วมากนะคะ ฝากไว้ด้วยกับกาแฟโปรเอสนะคะ ตอนนี้เรารับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ